สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ครับผม
นี่ อ่า มาดูโจทย์ปัญหา อ่าพี่เตอ่านให้ฟังหน่อยค่ะดาว ดาวทำอะไรคะดาว
ดาวขายบ้านได้เงินสองแสน
สองล้าน
ได้เงินสองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบบาทแบ่งแบ่งเงินให้คนละครอบครัวจำนวนแปดคนคนละและเราจะเล่าท่ากัน ทุกคนได้เงินกี่บาทเอ้า
อ่าการอะไรคะ
การหาร E the R
อ่าพี่เตตั้งเลยหารสั้นเลยอ่ะมาดูซิว่าการหารสั้นจะได้คำตอบยังไง อันนี้คือคำตอบเลยนะ
หารละหารชาติเป็นแล้วนะ
อ่า หารสั้นเป็นแล้วเอาพี่เตลองหารให้ดูสิคะสองล้านเอาตั้งสองล้านสองแปดเก้า
ขิม
สามสองศูนย์หารด้วยอะไรลูกหารด้วยคะหารด้วยอะไรพี่เตหารด้วยแปดอ่ะแปดอะไรได้ยี่สิบสี่
เหนียว สาม
แปดสามยี่สิบสี่แปดอะไรได้แปด
หนึ่ง
แปดอะไรได้เก้า
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะใส่หนึ่งเหลือเศษหนึ่งแปดอะไรได้สิบสาม
หนึ่ง แปด
หนึ่งเป็นแปด
หนึ่ง อันนี้ก็ใส่
เหลือเท่าไหร่
นี่ใส่ เหลือเศษห้า
ห้าแปดอะไรได้ห้าสิบสอง
หกแปดหกสี่สิบแปด
แปดหกอ่าแปดหกสี่สิบแปดเหลือเศษ
สี่
สี่แปดอะไรได้สี่สิบ
ห้า
ห้าคำตอบคือตอบเลยครับ
สาม
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้าหน่วยเป็นอะไรคะอ่าเก่งแล้วอ่าหน่วยเป็นอะไรบาทอ่ะพี่เตใส่บาทด้วยบอาทบาทครับเย้ทุกคนพี่เตเก่งไหม
เห็นไหมเห็นไหม เก่ง
เก่งอ่ะทำหารสั้นตอนแรกพี่เตชอบไหมไม่ชอบพี่เตบอกว่าถนัดแต่หารยาวแต่พอลองทำหารสั้นดูพี่เตทำได้ไหมครับได้
ที่สอง ได้
อ่ะโอเค
เห็นแต่ว่าครูพิมพ์
โอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอ่ะกดวางเลยลูก